ตามพี่ออยมานะคะ วันนี้พี่ออยจะมาบอกวิธีการเวลาที่เราเข้าปั๊มจะไปเติมน้ำมันแล้วจะได้เข้าให้ถูกฝั่งไม่ผิดฝั่งสำหรับวันนี้พี่ออยใช้รถ Camry นะคะโตโยต้า Camry เรามาดูกันค่ะ ขั้นตอนง่ายๆนะคะ พี่ออยเชื่อนะคะว่าหลายคนเวลาจะเข้าไปเติมน้ำมันแล้วจอดรถผิดฝั่ง ถามว่ามันเสียหายมันมันไม่เสียหายค่ะ แต่ถ้าเรารู้เอาไว้พี่ออยว่ามันโอเค นี่นะคะ วิธีการดูลองเข้ามาดูกันใกล้ ๆนะคะ รถแต่ละรุ่นมันจะมีรูปถังน้ำมันขึ้นอยู่ที่หน้าปัด แล้วให้สังเกตนะคะว่าตรงจุดเล็กๆของหน้าปัดตรงนี้ค่ะ มันจะมีลูกศรอยู่ ถ้าศรหันชี้ไปทางด้านซ้าย แสดงว่าฝาถังน้ำมันของเราอ่ะมันอยู่ด้านซ้าย สังเกตง่ายมากเลยค่ะ เพื่อความที่รวดเร็วเวลาเข้าปั๊มแล้วเราจอดให้ผิดฝั่ง ถามว่าถ้าเราจอดผิดฝั่งมันจะเป็นยังไง เพื่อจะได้จอดไม่ผิดฝั่ง ถ้าเราจอดผิดฝั่งมันจะเกิดอะไร มันเติมได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดเด็กปั๊มอ่ะลากสายข้ามรถเรามาเนี่ย มันอาจจะทำให้รถน่ะมีรอยขูดขีดได้ เพราะฉะนั้นถูกฝั่งไว้ก่อนดีที่สุดค่ะ ง่าย ๆเลยค่ะ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย วันละเล็กวันละน้อยเหมือนกัน ที่พี่ออยจะมาบอกกับผู้หญิงที่เดินทางคนเดียว แล้วก็ขับรถคนเดียวนะคะ เพื่อความมั่นใจและสบายใจทุกครั้ง แล้วคลิปหน้าพี่ออยก็จะมาบอกมีอะไรดีๆ เกี่ยวกับเรื่องการใช้รถมาบอกกับทุกคนเรื่อยๆนะคะ ไปค่ะเดินทางต่อไปด้วยกัน